ทุกคน มาแล้ว
เราเจอช้างอ่ะ ผมก็กำลังคิดว่าให้เจ้าหน้าที่มารับดีกว่าไหม
เดี๋ยวผมจะเข้าไปพี่แล้วพี่ให้พี่เดินถอยออกมาก่อนเลย
ผมจะให้ออกหมดเลยเนี่ย ผมจะปิดน้ำตกเลยฮะ
อ๋อ มันอันตราย
เข้ามาก็อันตรายครับ
อ๋อโอเคครับ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อตอนปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับ ผมกับพี่เบน เรานั่งรถไฟจากกรุงเทพมาลงที่จังหวัดสระบุรี ปลายทางของเราในวันนั้นคือ น้ำตกโกรกอีดก ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีนี่เอง แต่ challenge ของเรานั้นคือจะต้องเดินทางโดยไม่ใช้รถยนต์ส่วนตัวครับ
อาหารอันนี้ของใครอ่ะ ของใครคะ ของคุณไหม ถ้ายังไม่มีเจ้าของจะเอาไปไว้ให้นายประชาสัมพันธ์กลัวมันหายไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่ใช่ผมถ่ายคอนเทนต์
พอเราลงจากรถไฟเราก็เจอคนใจดีแบบเนี้ย
แบบว่าไปค้างคืนพรุ่งนี้ไปรับผมหน่อยอะไรพวกเนี้ยหรืออีก2 วันไปรับมีเบอร์โทรถึงกันก็จบครับ
ผมชอบ skill ในการต่อรองของพี่เบนมาก
I was born to be a fighter, had these dreams and desires. I would be something better, energy, got a fire in my soul to keep burning. A pain that keep hurting, a curse is emerging. Feel the thirst, keep on working, I won't
แม้เราจะหาวิธีในการเดินทางไปยังน้ำตกนานพอสมควร แต่สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จครับ แต่ก็อย่างว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้องครับ ถึงแม้ที่นี่เนี่ยอาจจะไม่ใช่แนวผมสักเท่าไหร่ แต่มันค่อนข้างดีมากๆเลยแหละ จริงๆแล้วผมอยากจะเล่าที่มาของหนังสือเล่มนี้ให้ฟัง แต่มันคงจะนานมากเลยครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมหยิบมันมาด้วย ถ้าคุณชอบอ่านหนังสือ บรรยากาศแบบนี้ วิวแบบนี้ ผมว่ามันโคตรดีเลย ไม่ก็ทำทรงแบบผมก็ได้นะ มันอาจจะดูเป็นเรื่องบังเอิญเพราะเมื่อต้นปีนี้ผมเพิ่งมีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้และเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วผมก็เพิ่งได้มันมา และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมแกะมันออกมาอ่าน แทบไม่น่าเชื่อว่าหนังสือเมื่อ10 ปีที่แล้วมันจะอยู่ในสภาพดีแบบนี้ ริชาร์ด ปาร์เกอร์ชื่อของเสือตัวนั้น ผมชอบจำชื่อของมัน <laughs> แต่คงไม่ใช่ตัวนี้แน่นอน
มาเฉย มาเฉย
ยินดีที่ยังมีรัก ยินดีที่ต้องเสียใจ
นี่เป็นค่ำคืนของปลายฝนต้นหนาวที่ดูเหมือนจะเงียบเหงา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับ
แต่เรา แต่แล้วเธอก็จากไป
ผมมักจะบอกกับตัวเองเสมอ ทุกครั้งที่เราผิดหวัง สักวันหนึ่งก็ต้องมีวันที่สมหวัง และในบางเรื่องที่เราคาดหวัง ท้ายที่สุด ก็อาจจะไม่ได้เป็นดังหวัง และทริปเดินทางของผม ก็อาจจะเป็นเช่นนั้น ใช่ครับ ตอนนี้เราผิดหวังเพราะน้ำตกโกรกอีดกได้ปิดฤดูกาลให้ท่องเที่ยวแล้ว และเรา กำลังจะเดินทางไปที่น้ำตกเจ็ดคดแทน และนี่ก็เป็นเรื่องตื่นเต้น บนเส้นทางเดินใหม่ของพวกเราในวันนี้ ผมไม่มีข้อมูลอะไรมากนัก เกี่ยวกับน้ำตกเจ็ดคด
ด้าม
รู้แค่เพียงว่า อยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่กับน้ำตกโกรกอีดก ขณะที่ผม นั่งชมวิวน้ำตกอยู่กับเจ้าดำ พี่เบนบอกกับผมว่า ยังมีต้นทาน ที่เป็นน้ำตกที่สามารถเดินเข้าไปถึงได้ มันยิ่งทำให้ผม นึกถึงแต่ความสนุกมากขึ้น
สุนัข พิทักษ์กายอยู่ด้วย หนึ่งตัว สุนัข เราจะเจอกล้วยป่า ระหว่างทางก็จะ ไม่ได้อยู่นะดูโหดดีนะเนี่ย ไม่อยากคิดว่าถ้าน้ำหลากเนี่ย ก็มีซากมอสนะครับ เห็นต้นไม้ละเชี่ย ใบชะพู ชะพูป่า ระยะทางมันก็จะ เพราะมันจะมีคนมาด้วยนะ มีผีด้วย เดี๋ยวไปใกล้ ผมยินเสียง งานเข้าอ่ะ ไม่เจอไม่เจอพ่อไปเลย ไม่เจอพ่อ ไม่เจอพ่อ ตกใจ เขาตามมาหรือเปล่า ถ้าเราออกมาอีกเราจะเอเขาหรือเปล่าอ่ะ
ก็ต้อง
กลัวว่าเขาจะมาดักเราอ่ะ
เออ
ถ้างั้นเราไม่ไปดีไหมอ่ะ
ไม่เราก็ออกไม่ได้อยู่ดี
ต้องบอกพวกเขาอ่ะ
อืม
ให้ระวังอ่ะ
อืม
ให้เขาหานัก อะไรวะเจ้าหน้าที่
เจ้าที่
เราเจอช้างอ่ะ ผมกำลังคิดว่าให้เจ้าหน้าที่มารับดีกว่าไหม อันนี้เขาอยู่ข้าง ล่าง บอกนะ หรือว่าจะรอตรงนี้
มาเจอเลยก็บอกเขาว่ามีคนรออยู่ตรงเชือกค่ะคุยกับเจ้าหน้าที่หน่อย
ให้เราเดินกลับเหรอครับ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปพี่แล้วพี่ให้พี่เดินถอยออกมาก่อนเลย เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไป
ถ้าเราถอยออกไปก็จะเจอตรงที่มีขอนไม้อะครับมันก็จะเจอช้างป่ะ
แต่ถ้าพี่อยู่งั้นก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปนะ
ได้ครับ เรามาเจอเพื่อน เพื่อนร่วมชะตากรรม
ก็บอกแล้วไอ้สองคนนี้ เขาบอกให้เรารอเราจะเข้า
เขาจะมารับเรา
มันจะไม่เดินมานี่หรอพี่
อันนี้ไกลไหม
ก็อีกครึ่งทาง
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีต้นไม้ล้มอยู่ต้นหนึ่งนะแล้วก็ต้องลอดเลื่อมเข้าไป
เอานี่ไงมีคนเข้ามาเนี่ย
เขาเดินมาก็ไม่เจอช้างพี่
ไม่เจอช้างใช่ไหมครับน้อง
ไปไหมพี่ ไป อ๋อรอเพื่อนเขาด้วย
อันนี้กลับเลยระวังด้วยนะครับ
เราต้องดูอาการต้องดูคลิปต้องดู เรียกว่าอะไรดูลักษณะ ดูอารมณ์เขาด้วยครับ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง กำลังเข้าอะ พี่เมื่อกี้ที่ถ่ายช้างกันไว้เปล่า
ถ่ายได้ไม่ชัดอ่ะ
ผมจะให้ออกหมดเลยเนี่ย ผมจะปิดน้ำตกเลยฮะ
อ๋อมันอันตราย
เข้ามาก็อันตรายครับ
โอเคครับ
ไม่รู้ข้างในมีพี่เดินออกกันมาข้างในมีคนอยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
โอเคครับใช่ใช่คือปกติมันไม่ออกกลางวันไง
อ๋อ
นี่มันก็จะเที่ยงแล้วด้วย
สรุปว่าไม่ได้ไปต่อเลย เป็นช้างตัวเดียวผู้หมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเขางาเขาใหญ่มากเลยเนี่ย
นั่นแหละ ดูเป็น10 ปี20 ปีก็มี
โอ้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เลยเขาหันหน้าเขา กลางหูยกหางให้พวกเราเลย
นั่นแหละมันเป็นช้างแถวนี้มันดุอยู่แล้วครับ
ถ้าเขาไม่ติดตรงนี้เขาวิ่งหาผมแล้ว เหมือนเขาจะอ้อมมานี่เขาจะวิ่งหาเราเราก็วิ่งก่อน
ถ้าเจอนี่อยากเข้าข้างในดีกว่า
อ๋อ แต่คือ มันถอยเขาไม่ได้แล้วไง คิดว่าข้ามน้ำแล้วไปหาเพื่อนก่อน กลัว ก็กลัว เจอพี่เขาบอกว่าเขามีสัญญาณโทรศัพท์ก็เลยให้โทรเรียกเจ้าหน้าที่ เขาขึ้นมาจากน้ำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
เนี่ยเป็นปีแล้วช้างไม่ออกกลางวัน เป็นปีเลยปีกว่า2 ปีแล้วช้างไม่ออกกลางวันพวกนี้ไม่ชอบแสง ตาเขาเล็กมาก ตาเขาอ่อนต่อแสงแดดเขาไม่ชอบแสงแดดอยู่แล้ว
นี่หรือเปล่าทางที่เข้ามา อุ้ย นี่เลย ใช่ปะ แสดงว่าเขาตามเรามาปะครับ
ลอยเมื่อคืนนี้
ใหญ่
ไม่ลอยเมื่อคืนก็เขาเดินตามหลังพี่ไปนั่นแหละเพราะรอย ใบไม้มันร่วงเลย
ใช่ผมว่าเขาตามหลังเรามา เขาขึ้นจากน้ำป่ะครับ ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ลอยข้ามฝั่ง
แต่ตอนแรกผมเห็นมันเป็นรอยเหมือนเขาแบบ เขาถางป่า
ไม่มันเป็นน้ำที่เดียวปกติแล้วช้างโทนกินน้ำตรงนี้ช้างมันไม่ออกกลางวัน มาปีสองปีแล้ว แล้วนี่มันก็เหลืออีกชั่วโมงเดียวมันก็เที่ยงแล้วไง ตอนนี้ก็ 11:20 แล้ว สัตว์ป่าหากินกลางคืนนอนกลางวันหมดครับ
แล้วปกติก็ไม่เคยมีนักท่องเที่ยวเจอแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีใครเจอครับ ไม่กลับช้าก็ ยืนหลับอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็กลับมา
ช้างอะนะ
ใช่ครับ
โอ้
ช้างโทนมันแยกฝูงออกมาตั้งแต่น้อยๆแล้ว
ตอนแรกผมว่าจะไปโกกอีดกแล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขา มีชาวบ้านเจอหมี
ที่วิสาหกิจเหรอ
ใช่ครับเห็นบอกว่าแต่ปิดวันที่25อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ผมคิดว่าน่าจะมาทันผมก็เลยแบบ กะว่าจะมาแบบชิวๆถ้าไม่ทัน walk in วันนี้ก็เป็นวันถัดไปอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยตัวเนี้ยดุมาก ที่ผมไปไล่ที่โกกิดกเนี่ยน่าตัวเดียวกันนี่แหละ
อีสาน
ดูแล้ว
ดูตา
ยังไม่ทันลงรถเลยมันวิ่งใส่รถกระบะแล้วตัวเนี้ย พวกเนี้ยถ้าเจอกลางทางมันจะส่งเสียงก่อน ผมหยุดอยู่ที่เดิม ปล่อยประมาณครึ่งชั่วโมง20 นาทีปล่อยเขาไปก่อนแล้วค่อยไปผมอะ แต่ถ้าอย่างเป็นอย่างพี่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย ก็ไม่อยากแนะนำให้ทำแบบผม ผมแนะนำว่าเจอ ดูระวังสังเกต แล้วก็กลับทางเดิมอย่างที่ผมบอกฮะอย่าเดินพวกเนี้ยมันฉลาดให้พี่เดินข้างหน้ามันก็ดักหน้าพี่ได้พวกนี้มันมีทางสัญจรของมันอยู่แล้วเราไม่รู้ทางมันหรอกเดินไปทางน้ำตกมันอาจจะรอพี่อยู่หน้าน้ำตกก็ได้ พี่เดิน10 ก้าวมันเดิน2 ก้าวฮะ ใช่ครับยืนหลับพวกนี้ยืนพิงต้นไม้หลับหมดฮะ พอเช้าจะกลับที่กลับไม่ได้ไงมันสว่างนะ พวกนี้มันแสบตาเช้าอ่ะ อย่างที่ผมไปไล่วันนั้นมันก็แสบเพราะมันก็ช่วงประมาณ10 โมงแล้วเหมือนกันแหละที่โกยดกนู่นนะนั่นแหละครับ
อ่า อ่า
ไอ้ตรงข้างคลองนั่นแหละที่มันมีขอนไม้นั่นคือทางกลับ
อ่า อ๋อ
มันก็คงจะเดินไปแล้วจะกลับแล้วคงจะเห็นพี่กันนั่นแหละ
อ่าฮะ แล้วคงนั่งฟังอยู่ว่า <laughs> คุยอะไรกัน
พอผมขึ้นไปผมก็คิดว่า มันใช่เหรอวะไม่น่าใช่เพราะเห็นเป็นบ้านพักแล้วไงผมก็อ๋อสงสัยบ้านพักกลับลงมาดีกว่ามานอนเล่นดีกว่า
โชคดีครับก็ เล่นแถวนี้ก็ได้พี่ นั่งเล่นแถวนี้ครับ
ครับผม
มีอะไรก็เดี๋ยวก็ น้องที่อยู่ที่ทำการมีคนหนึ่ง ถามได้ครับ
ถ้าหิวข้าวไปกินข้าวด้วยได้ไหม
<laughs> หิวข้าวเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันยิงออกไปครับ <laughs> โอเคครับมีอะไรก็สอบถาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ได้ครับครับครับ
ผม แค่ชอบออกเดินทางชอบเดินเล่นชอบน้ำตก ชอบภูเขา คนอื่นเขาชอบทะเลผมไม่ชอบเท่าไหร่ผมไม่ชอบ feeling ที่แบบขับรถไปแล้วไปนั่ง โง่ๆริมหาดเฉยๆอะ
เราจะกลับ คันเดิม
โชคดีเลยนะขึ้นไปเจอช้าง
ถือว่าโชคดีไหมครับลุง ผม
ซื้อหวยด้วย
น้อยคนมากนะที่จะเจอช้างเนาะ โชคดีปะ
โชคดีเลยโชคดีที่มันมาเหยียบเรา